สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาแนะนำร้าน A1 Food Product นะครับ ผลิตพวกไส้กรอกแฮมเบคอนนะครับ เนื้อหมูหมูสไลด์หมูอัดแท่งนะครับ หมู shabu นะครับ ที่นี่ก็เป็นสาขาที่ 5 แล้วนะครับ คือสาขาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ และร้านก็ได้อยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจร้านรับรองที่พักซากสัตว์เพื่อบริโภคอยู่นะครับ ตอนนี้ร้านก็จะขายได้แต่ของสุกนะครับ พวกของแปรรูปนะครับ พวกไส้กรอกแฮมเบคอนนะครับ กรมปศุสัตว์กำหนดระเบียบอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปรับชมนะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอินนะครับ จากบริษัท A1 Food Product นะครับ ตอนนี้ที่สาขาภูเก็ตก็เริ่มเปิดให้บริการแล้วนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ตอนนี้แต่ร้าน shabu ต้องรอก่อนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังขอใบอนุญาตจากกรมปศุสัตว์นะครับ เพื่อนำพวกเนื้อหมูนะครับมาสต็อกสินค้าภายในจังหวัดภูเก็ตนะครับ เนื่องจากภาคใต้เป็นพื้นที่ปลอดเชื้อพิเศษนะครับ จะต้องขอใบอนุญาตจากกรมปศุสัตว์นะครับ เราต้องมีคะแนนจากกรมปศุสัตว์เพื่อให้ร้านผ่านการอนุมัตินะครับ ครับอย่างแรกเลยครับต้องมีแทงน้ำสำรองไว้ใช้ภายในร้านนะครับ เพื่อในการจัดการร้านของเรานะครับ ก็จะมีจุดเปลี่ยนรองเท้าก่อนเข้างานนะครับ มีจุดเปลี่ยนชุดพนักงานนะครับภายก่อนเข้างานนะครับ ก็จะมีอ่างล้างมือนะครับ จะไม่ใช้มือสัมผัสในการเปิดน้ำครับ จะใช้เป็นเข่านะครับ ในการเปิดน้ำนะครับ ในการล้างมือนะครับ ก็จะมีบ่อล้างเท้าน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็มีบ่อล้างคลอรีนนะครับ ก่อนเข้าที่พักซากสัตว์นะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนจัดสินค้านะครับ ก่อนส่งสินค้าให้ลูกค้านะครับ ก็จะมีเนี่ยครับห้องเย็นนะครับ แล้วก็มีตะกร้านะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บเป็นพวกเนื้อหมู shabu หมูอัดแท่งนะครับ ที่ตอนนี้ยังนำเข้ามาไม่ได้นะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการขอนะครับ ก็จะมีตู้ควบคุมอุณหภูมินะครับ มีหน้าปัดโชว์อุณหภูมิที่ผมจะตั้งไว้ที่-18นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบ บันทึกอุณหภูมิทุกวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเอกสารต่างๆนะครับ เป็นพวกมาตรฐานโรงงานนะครับ เป็น HACCP GMP นะครับ แล้วก็เป็นพวกใบอนุญาตทำการค้าของกรมปศุสัตว์นะครับ ก็ห้องเก็บที่พักซากสัตว์ต้องมีผู้รับผิดชอบนะครับ แล้วก็พนักงานภายในร้านต้องมีการตรวจสุขภาพทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นภายในห้องเก็บสินค้านะครับ ก็จะมีตีนตะกร้านะครับ แล้วก็เก็บสินค้าแยกโซนนะครับ ต่างๆนะครับ ครับแล้วภายในร้านนะครับห้ามเลี้ยงสัตว์นะครับ พวกหมาแมวก็เลี้ยงไม่ได้นะครับ ครับในห้องเย็นนะครับก็ต้องห้ามนำสินค้าตัวอื่นมาปนนะครับ อย่างพวกผักผลไม้ที่ไม่เกี่ยวกับพวกซากสัตว์ที่เราได้ขอนะครับ ครับแล้วภายในร้านต้องมีการจดบันทึกพนักงานเข้าออกร้านด้วยนะครับ และจะมีข้อกำหนดต่างๆของพื้นที่นั้นๆและร้านนั้นๆด้วยนะครับ ครับก็ฝากบริษัท A1 Food Product ด้วยนะครับ ก็จะเป็นโรงงานผลิตพวกไส้กรอกแฮมเบคอนนะครับ พวกเนื้อหมูหมูสไลด์หมู shabu นะครับ มีสาขาอยู่เชียงใหม่พิษณุโลกนะครับ กรุงเทพพัทยานะครับ แล้วก็ภูเก็ตนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ